ไปไหนนะ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน วันนี้หนูไปฉีดยาลูก พ่อพ่อก็โดนนะวันนี้ มาโรงพยาบาลวันฮาโลวีน
หัวเราะ คุณหมอเปิดใหม่ยกมือขึ้น
ฉีดยาแล้วพ่อก็พาไปหาหมูเด้ง ฉีดยา
มันไม่ไปเบียร์ค่ะ
ไปไหนนะ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน วันนี้หนูไปฉีดยาลูก
เที่ยวโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
หาโบ๊ท
ไปหาอาโบสจำอาโบสได้ไหมพ่อพ่อก็โดนนะวันนี้ คุณย่าซักผ้า อะไรนะอะไรคุณแม่ซักผ้า คุณย่าอะไร
ยายสระผม
คุณยายสระผมแล้วอะไรอีก
โตอยากจะลองก็ลองไม่เป็น
ไม่เป็นเห็นฟ้าร้องอยู่
ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอเกต นี่มันเป็นเด็กยุค เก้าสิบ จริงป่ะเนี่ย
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง วันนี้พี่ชายไปเรียนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลครับ วันนี้เรามีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำโกโก้
โกโก้
ขับรถดีๆนะที่รัก
เออรู้แล้วนะ
มนุษย์ก็ไม่ไหวท้องเสียส่วนพี่ฟ้าก็ต้องจับมือไอวาตลอดเวลา โอ้โหโอ้โห รถก็ติดเหลือเกิน
นไปสิบโมงเก้าโมงห้าสิบแปดแล้วเนี่ย
สู้ๆนะเมีย เสาหลักของครอบครัว ถึงแล้วจ้า ขับรถได้นิ่มมากเลยเมีย หลับคน ไปโรงการลูก
รองเท้า
ไหวไหมอะ ฟักทองเลยวันนี้ มาโรงพยาบาลวันฮาโลวีน วันนี้ป้าเอ็มมาด้วย เพราะว่าป้าเอ็มมาเจาะป้าเอ็มเจาะเลือดแล้วเหรอ
ป้าเอ็มเจาะแล้วฉันน่ะผ่านแน่นอนฉันพูดเลย
ต้องเจาะเลือดจ้า
เจ็บแน่
<laughs> เจาะสองข้างได้ด้วยใช่ไหมคะ ข้างละหลอดไหม
บ้าเหรอเขาทีเดียวสิ
<laughs>
อะไรนี่คืออะไรต้องเก็บฉี่ด้วยเหรอ
เก็บปัสสาวะแหมเก็บฉี่
เก็บปัสสาวะด้วย
ไม่สุภาพเลย เรามันก็เวอร์เกินไป
ไม่ชอบเลย
ตัวราคา
<laughs> เนี่ยเอาเลือดออกใช่ไหมก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไป
เดี๋ยวเอามาโชว์ให้เธอดูไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อุ่นๆ อุ่นๆเลย
ได้เลย ได้ได้แต่ว่า
อัญญาพ่อพ่อกินชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
อัญญาเก่ง
เออ
โอ้โหสุดทางสุด
ปากมอมแมมตลอดเลย
อันนี้นี่ปาก
เอ๊ะเอ๊ะเอ็มเหรอระวังด้วยนะลูกนะ
คุณหมอโบ๊ทมา
อาโบ๊ทนี่อาโบ๊ทสวัสดีค่ะหนูจะ
ปากเลอะ
อันนี้แบบพ่อห้ามกิน
กินไปแล้วอ่ะดิ
สวัสดีค่ะ
หันไปทางนี้สิลูก
โอ้ยโบ๊ทอุ้ม
หนักมากอะโบ๊ทอุ้มไหวด้วย
โอ้ยฟักทองแบบใหญ่แล้วเนี่ย
ว่าไงลูก
ไม่อุ้มเหรอ
ตอนนี้ฉีดวัคซีนยัง
เรียกออยไปเอาคิว
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไป พร้อม
พร้อม
รับวัคซีน
รับวัคซีน ชิง
ไอวาก๊อกก๊อกก๊อก อัญญาขาทำอะไรคะ อัญญาทำอะไรคะ ทำอาหารเหรอลูก
ทำไมปากมอมแมม
เช็ดปากเขาหน่อยไหม
ปากมอมแมม เอาเดี๋ยวสิลูกมายืนก่อนยืนดีๆเดี๋ยวมีเช็ดมือให้ยืนดีๆเช็ดมือก่อน
เช็ดมือเช็ดมือ
นี่นี่
มีตัวอะไรอยู่บนลูกอุ้ยมดมดมด
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยตุ้มเก่งจัง
หนักเท่าไหร่อ่ะ
สิบสาม นี่เอานี่ให้พี่จิ้มจุ๊บจักรแล้อย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะมีตัวเลขหมุนๆนะยาดูนะ นี่เห็นไหม นี่ดูนี่นี่หมุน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 
อุ้ย
เห็นไหมแค่นี้เอง เจ็บไหม เจ็บ อืม โอ้โหไหนมีดูซิว่าหนักเท่าไหร่ ยืนก่อนเช็ดมือมีเช็ดมือให้ก่อน
อุ้ยมีมด
นับเลขก่อนนับเลข
วัน
one two
หนึ่งศูนย์เก่งเห็นไหมแค่นี้เอง แต่ทำไมคนนี้ดูสูงกว่าอีกคนนึงเยอะจัง
โอเค โอเค
เก่งตรงไหนอะเนี่ย
เก่งค่ะ
แต่พี่ยีราฟอยู่ไหนพี่ยีราฟอยู่ไหน
มีพี่ช้างช้างด้วยนะช้างสุกรีหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หัวเราะ อาเจ
ไปลูก
สวัสดีค่ะสวยๆ
จ้า
มองของโฟกัส
หมออยู่นี่ลูก
สอดส่องจะเอาของอย่างเดียวเลย อัปเดตคุณหมอหนึ่ง
ได้เลย
ตอนนี้ฟันข้างในขึ้นแล้วค่ะคุณหมอ
อ่า ฟันกรามมา
เออคุณหมอมีมีแผลอยู่
ใช่ฟันกรามข้างในมา
อ่า
เป็น ตรงกระพุ้งแก้ม
สมมติว่ากินข้าวเสร็จเขาก็จะเอาจานมาแล้วก็โยน
อืมอืม
หรือว่าถ้าไม่กินแล้วก็คว่ำจาน
อ่า
แล้วก็ acting เยอะ
ค่ะ
คนนี้
อ่า
เล่นเหมือนพี่ชาย
อ่า
ปีนห้องแล้วก็กระโดดลงมา
อ่า
ปีนไปหัวเตียงแล้วกระโดดลงมา
เอาอะไรคะดูไม่หวาดเสียว
ไม่กลัวใช่แต่ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะกลัวกว่าไม่กล้าแล้วก็เรียนแบบเก่ง
เอาตัวไหน หยิบมา
อืม
อย่างแบบเห็นพี่ชายเวลาออยเขาขอกินขนมเขาจะบอกไปเอาชามมาพอเห็นพี่หยิบชามมันไปหยิบชามมาด้วยเลยจะมา
อ่าขอด้วยอ่า
ต่อแถวกินขนมด้วยแต่ว่ากินก็ไม่ปริมาณก็ไม่ได้เยอะเท่าพี่ชายแต่ว่านมประมาณ
อ่า
สี่มื้อ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแต่ว่าไอวาเขาชอบตื่นมาขอกินน้ำตอนกลางคืน
อ่า
ทุกแทบทุกวัน เลยค่ะ
Care Bear
อืม
ว้าว
ดูไม่น่าห่วงเลยน้ำหนักก็ดีมากเลยค่ะน้ำหนักอยู่เปอร์เซ็นไทล์เก้าสิบนะคะ
ให้คุณหมอตรวจหน่อยยกมือขึ้น
เอ๊ะ ตุ๊บ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ของผู้ใหญ่นะคะ
เออแค่นี้เองลูก
โอเคอ่ะใส่เสื้อค่ะ
อ่ะมาใส่เสื้อ
โอเค
ชึบ
อ่ะตัวใหญ่มาก
อ้าปากกว้างๆให้คุณหมอดูโอ้โห
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
อัญญาให้คุณหมอ
ตรวจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หวัดนะแต่ว่าสบายสบาย
อ๋อนี่ตอนนี้เป็นหวัดอยู่เหรอคะ
เป็นทั้งบ้านแหละเราว่า
ใช่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ยโอ้สวยจังเลยทำผมสวยจังเลยค่ะใส่เสื้อหน่อยค่ะ
เย้
เก่งมาก ดูฟันได้ไหมคะ
ตัวกับหัวเท่ากันเลยเหรอเนี่ย
คุณหมอดูโชว์ได้ไหมใช่โอ้โหเท่ากัน วันนี้จะฉีดแค่เข็มเดียวเป็นแค่สมองอักเสบซึ่งจะไม่ไข้ไม่อะไรเลยไข้หวัดที่มีอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
อ่าสองตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ยี่สิบสี่เดือน
มีเปะปาก
ยี่สิบสี่เดือน
เอาป่าป่าป่าพี่ฟ้าอุ้มไปเดินเล่นนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว มามา
สวัสดีค่ะคุณหมอก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้โหโอ้โหนี่นี่เดี๋ยวมีเอาของมาก่อนโอ้โหโอ้โหไม่มีอะไรเลย มีไหม ตรงนี้มีมดไหมคะ ไหนมดอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไหนดูในนี้ไม่มีไหม ไม่มี หายไปแล้วมดหายไปแล้วคุณหมอไล่มดไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ไล่มดให้อัญญา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเลย ลากันเลยแล้วกัน
โอเคไหมสวยไหม
สวยจีสวยจี
ชอบไหม คุ้มไหม
คม
คุ้ม คุ้ม บ๊ายบาย
มาเอาใหม่นะ เออบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จุ๊บ
ไปได้ไหมหายแล้วเหรอ ไอ้บา
โอ้ยกวีน้ำหนักน้อยกว่าพี่
นี่หลอกเรามาตลอด
ถึงแล้วเหรอ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
อัญญาเข้ามาดีกับพ่อไหมอุ้ยโอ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 ้
เออเก่งจังเลย ไหนวะ สี่สิบเก้าจุดห้า เท่าไหร่
หนึ่งห้าเก้าหก
เฮ้ยมันเตี้ยลงเหรอ เฮ้ยกระดูกแล้วมันซุดเลยเนี่ยวะ
หนึ่งห้าเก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 ้าแปด
เออ เออไป ไปกินข้าว
ไปกินข้าวกันลูกป่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีเด็กไหมคะรับมาสองตัว
ไอวาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ กระเป๋าสวยจังเลยค่ะ
แสบตาแสบตา
ขึ้นกระไดไหว
ไม่น่าไหว ไปไปไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาหมูเด้งกันนะ ฉีดยาแล้วพ่อก็พาไปหาหมูเด้ง ฉีดยา ไอวา
หมูเด้งงำๆเนี่ยหมูเด้งน่ารัก
ไหนหมูเด้งเต้นเต้นยังไงลูก หมูเด้งเต้นยังไง
เอาเปียกอะไร เอาเปียกอะไร เอาเปลี่ยน
โปโป
อ๋อฮิปโปใช่ เอา
หน้ามันนิ่งมากเลย
เจอเพื่อนแล้วพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้แล้วดีกว่า
สี่ครึ่ง
มาแล้วผมมามี
เมนูที่นานๆจะกินที
โอ้โห กินโคตรบ่อย
แต่พี่ออยไขมันไม่สูง
หมอหัวใจกินอะไร
โอ้โหของพ่อเดี๋ยวกินยาเอาหมอ
ผมพ่อสึกกินแล้ว กินยาลดไขมันเรียบร้อย ดู healthy มาก
โอ้โห healthy สุดๆ อยู่บ้านนี้ต่อหน้าหมอ มันเป็นการแสดง
ข้าวก็แบบไม่ใช่ข้าวขาว
โอ้ยที่บ้านขาวจั๊วะเลย
โอ้โห แย่งกันกินไอติมโอ้โห ไอวาอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ ไอวาแบ่งหมอโอ้ย
โอ้ยหยดแล้ ว
กระดาษกระดาษ
เรียบร้อย
หมดได้ยัง
อุ้ยแบ่งด้วยเหรอ
โอ้ยน่ารักอันนี้วางเยอะ
สงสารอาโบสเลยกินน้ำลายหลาน
เอาล่ะพรุ่งนี้ป่วย
เมื่อวานนี้เราไป
กว้างอะ
ห่มผ้าพระมา
สวยไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวเจ็บลูก
มีภาพวิดีโอนะ
เรื่องก็มีอยู่ว่าระหว่างที่เราอ่ะ ส่งงานเอ่อเสื้อน้องบิ๊กอยู่นั้น น้องซีเน่ชื่ออะไรชีเน่แล้วนางก็เห็นบางอย่างในตัวฉัน <laughs> ออยก็ถามเขาแหละว่าชีเน่เห็นอะไรพี่หรือเปล่าอย่างนี้ แต่ตอนแรกอ่ะเขาก็บอกไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เขาก็ไปเล่าให้พี่เอ็มฟังเพราะเขาไม่กล้าเล่าให้ออยฟังไงเขาก็ทัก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 มาออยก็เลยถามเขาว่าอ้าวแล้วเป็นอย่างนี้จะต้องแก้ไขยังไงเขาบอกว่าไปให้ไปห่มผ้าพระ อ่ะก็เลยเกิดอันนี้ขึ้นมาดามก็จัดการหาสบายก็สวยมาก
สรุปไปห่มผ้าที่ไหน
วัดสะเกตสิ
ป่าป่าป่า
ป้าไปพี่ฟ้าลูกไปแต่ลงกระไดก็พี่ฟ้าต้องระวังนะ
ไปฟังผลเลือดพ่อ ฟังผลเลือด
ฟังผลเลือด
กลัวกลัวดิ เมื่อกี้ขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วโดนฉีดยาไงก็เลยกลัว
เอาวาวาไปแล้ววาวาไปแล้ว
ไม่อุ้มเราเดินเอง
ไอ้รอยไม่โต เป็นน้ำลายสิ โอเค ดูคอหน่อย โหแดงมากเลยอ่ะ มีแผลด้วยทอนซิลไม่มีหนอง อ๋อ มันเหมือนเป็นแบบมีเสลดนิดนึงเสลด
หา มาหาพ่อเหรอ จับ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  ไหนฟังสิพ่อพ่อเป็นไงคะอัญญาเป็นหมอได้ไหม ได้ไหมคะ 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 ได้ไหมคะ
อัญญาเป็น ฟักทองน่ารักดีกว่า เป็นหมอเหนื่อยค่ะ
จริง
พ่อเจ็บไหมถามเลยพ่อพ่อเจ็บไหม อุ้ย
ถูร้องเสียงดังเดี๋ยวคนข้างนอกเขาตกใจหมด งงเลย
มีบอกว่าคงไม่ใช่ฉันใช่ไหม คนต่อไป
ร้อยสิบเจ็ดสิบความดันดี เอาไหมคะ ฟังฟัง น้ำตาลขึ้นนิดนึงรอบนี้
จะขึ้นอีกเหรอ
เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อย
แทบไม่ได้กินแล้วนะ
เมื่อคืนไปกินของหวานมาเปล่า
อ๋อไม่กินของหวานมา
โอ้โห ติดตาม
อะไรอะไรปันปันขนม
หนึ่งนมนัว
อะไรนั่นแหละ
นมนัว
น้ำตาลเยอะไปถ้าใจดี
เดินเข้าเดินออกไอ้ตัวเล็ก
ดี
ให้กำลังใจพ่อหน่อย โอเค โอเคไหมไอวา
ชวีไง
อ๋อสวิง
เออให้พ่อหันต่อ รถจับไว้ด้วยนะ อ่า เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวมันหนีบหูลูก
พ่อพ่อเจ็บ เป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อยเป่าให้พ่อหน่อย
เอาเป่าหน่อยเจ็บมากเลย
พ่อเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
พ่อร้องไห้แล้วไววา
พ่อพ่อร้องไห้แล้ว เป่าให้พ่อหน่อย
เจ๋วปล่อยหน่อยค่ะ
หายแล้วค่ะ
หาย
อืม
หายเจ๊
หายเจ็บ
โกโก้
อะไรนะอะไรโกโก้
เจ็บไปโกโก้
โกโก้
ไป
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะก่อนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวไปรับพี่ต่อนะ โหวันนี้ มีแฟนคลับจริงๆสบายไปเลยมีแฟนคลับ
สบายแล้ว ไปแล้วนะ
ไปเลย
เดี๋ยวก็หลับแล้วเนี่ย ยังไม่ได้นอนกันเลยใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว
พี่ต้องนั่งตรงนี้
อ้าวเหรอ
เพราะว่าน้องนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปไปไปเป่าไว้หน่อย โอ้ <laughs> เรียนเป็นไงบ้างลูกกินอะไรอ่ะ
ร้อน
ร้อนเหรอ นี่อะไรอะครับ
ที่ชื่อมาซินี่เอาให้ อันนี้เอามาจากโรงเรียน
หรอ แล้วหนูกินกล้วยเป็นเหรอ
กินกล้วยเป็นนะพี่ชอบแล้ว
โอเค
เจอกันกันที่หน้านะคะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย